สวัสดีครับมื้อนี้ส่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กกะสิมาขายบัตซีรอบสองครับที่ปลูกไว้ กะได้ฮักไว้เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศนะครับน้องกะฮักกองไว้เรียบร้อยมื้อนี้ก็สิขายโลละ10 บาทจักสิได้จักโลจักตันกะ มาเบิ่งนำกันครับ ตามมานะครับ
ผู้รับเหมาคนเขาอีกแล้วครับ
ผู้รับเหมากับผู้เก่า เอาไป ผู้มาซื้อค่าสวนนะครับมาซื้อค่าสวนผู้เก่า เป็นไฮโลละ10 บาทเพิ่นว่า อ่ะไป ไวกว่าใส่สอบได้เอา
ของ
ไป
พอผมก็ไปเขกบอก
ยกเลย ไป
ลุงหัวเกียร์รถไหมลุงหัว ลุงหัว เกียร์รถไหม เกียร์รถเกียร์รถ
นี่ครับ หักกอง ไว้ บรรยากาศสดๆเนาะครับ เป็นข้าวโพดอันสายน้ำผึ้งคือเก่าเนาะครับ ซื้อมาก็โลละ730พู้นนะอัน เมล็ดพันธุ์ก็ดี โพดสายน้ำผึ้ง หวาน อู้ตัว เต็มเข่งอะเนี่ย พี่เต็มเลยนะพี่นะ เต็มดอกนัก
อ๋อกูจะไปหลายมือเดียวเลย นี่ตามรถที่เขียวปลูกบ่ มาที่ เขียวเรามาเลยปลูก
แล้วบอกมา แล้ว ฮะ ยังล่องเลยหมด สอเลย
ผมนั่งไม่ได้มึงเนี่ย
ว่าจะไม่ได้เพราะตันคุณบอก
หมากหน่อยก็ตึง
เดี๋ยวอดอีกพับหน้า
ไปไว้บ้านที่ซีบอกจะไว้กินได้ปะ
ว่าให้เว้ยนะมันได้กินอยู่ดอกหมากน้อยจังไรมัน
เสา
ที่
พอดีเลยเล่นหมากหน่อย
เสาย้อนเนี่ย
โอ้ยสี่มือเนาะมันออกมาซ้ำกันเนี่ย
ไม่กินอยู่หรอกแก
แกกับยามันจงไว้ให้ลูกคุณนะ จงห้องใด มันจะบ่ได้เป็นตันมันบ่ได้เป็นหมื่นคุณบอก ไปเป็นโลละชีโลได้
เต็มแล้วบ่พอเต็มแล้วบ่
ฮะ แล้วก็
เต็มแล้วบ่